อ่ะตั้งอย่างนี้ก็ได้อ่ะพี่ฟิล์มตั้ง เห็นรูปไหมลูก ติดใต้ราวนมซ้าย อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นอิเล็กโทรดหรือว่าแผ่นเทป แล้วก็ติดตรงไหปลาร้าด้านขวานะลูก เวลาเปิดมีแค่สองปุ่ม เวลาเราไปวิ่งสวนสาธารณะเราจะเจอเนาะ เวลาเปิดเนาะ มีแค่ปุ่มเปิดกับปุ่มช็อตนะ
ติดแผ่นอิเล็กโทรด
มันบอกว่าอะไรนะ เดี๋ยว ติดแผ่นอิเล็กโทรดนะมันจะพูดจนกว่าเราจะติดนะ พอเราติดเสร็จมันก็จะประเมินแล้วว่า คนไข้คนนี้มีคลื่นหัวใจไหม ถ้ามีคลื่นหัวใจ มันจะบอกว่าทำการช็อต ทีนี้พอมันบอกว่าทำการช็อต เรากดเลยไหมลูก กดเลยไหม กดไหม ทำไมล่ะ ถูกแล้ว ถูกแล้วทำไมถึงยังไม่กด รู้ไหมว่าทำไมถึงยังไม่กด เพราะว่าพี่ท็อป พอพี่ท็อปติดเสร็จพี่ท็อปก็ทำการ CPR อยู่ ถ้าพี่ท็อปทำ CPR อยู่แล้วเราไปกดพี่ท็อปโดนไหม โดนช็อตด้วยนะ เพราะฉะนั้นพอพี่ท็อปโดนช็อตพี่ท็อปก็หมดสติ สรุปแล้วไม่มีใครช่วยต่อนะ เพราะฉะนั้นพอมันบอกว่าให้ทำการช็อต ทุกคนต้องฉันถอย คุณถอยทุกคนถอยถอยถอยไม่ต้องไกลมากนะลูกถอยแค่เท่านี้ แล้วก็กดปุ๊บตรงนี้มันก็จะกระตุกปุ๊บนะแล้วมันก็บอกว่าให้ CPR ต่อแสดงว่าคลื่นหัวใจมาหรือยัง ให้ปั๊มต่อ แสดงว่าคลื่นหัวใจยังไม่มาเราก็ปั๊มต่อจนกว่าเครื่องมันจะบอกให้เราหยุดปั๊มมีคลื่นแล้วเนาะปั๊มเรื่อยๆจนกว่ากู้ชีพหรือว่ารถพยาบาลจะมาถึง อันนี้ถ้าหนูช่วยได้ทำให้คนไข้รอดได้เลยนะลูกเราจะภูมิใจตรงนั้น โอเคจำได้ไหมวันนี้ขอตัวแทนแล้วกันเนาะเอารุ่นพี่ไหมเอาตัว